ขอเล่านะครับความมหัศจรรย์ไหมของการสั่ง ART TOY นะครับ ก็คือ ผมมาสั่ง เนี่ยเจ้า Farmer Bob นะครับมาเสร็จแล้วปรากฏว่าจริงๆอ่ะกล่องมันยังไม่แกะครับ แต่ผมระบุไปแล้วว่าเราตัวไหน แล้ว มันก็ตรงตามที่ผมสั่งนะครับเนี่ยสั่ง2ตัวเนี้ยโอเค เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมยังมีสั่งมาพร้อมๆกันนะครับ อีก 2 ตัว นะลองมาดูนะครับ มี เนี่ยคูโบนะครับอ่ะคูโบดูก่อน ให้ดูนะครับว่ากล่องมันยังไม่ได้แกะมา ก็ ไม่แกะไหมอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยๆลอกนะลองดู เพราะอันนี้ดูมันมีสติกเกอร์ใช่ไหม โอเคอันนี้แกะนะครับ อันนี้แกะมา เพราะว่าถ้าเราแกะเนี่ยเราจะเจอ จากอันนี้ นะครับว่าเราสั่งตัวไหน เอ้ยเราต้องการตัวไหนนะครับ เราได้ตัวไหนแต่ ดูอันนี้ อันนี้มีรอยปะ เนี่ยไม่มีนะโอ้ เจ้าตัว Farmer Bob มันไม่ค่อยจะ มั่นคงเท่าไหร่ เขาติดกาวหมอ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆ เนี่ย เหรอเขาแกะมาแล้วเหรอผมว่ายังไม่แกะอ่ะเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ มาดูข้างในว่าใช่เปล่าตัวที่ผมสั่ง แน่นี่ เห็นปะถูกอ่ะ ไม่ผิดอ่ะ ใครรู้นะครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับมาบอกกัน <laughs> นะครับ เนี่ย ถูกด้วย ใครรู้มาบอกกันครับผมสวัสดีครับ